สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตแล้วก็มาเปรียบเทียบยาคุมหญ้าที่เราใช้ฉีดทั้ง2แปลงนี้นะครับผมนี่นะฮะ แปลงนี้นะครับผมฉีดด้วยยาคุมแห้งฟูมิออกซาซินหรือว่าซูมิโซยาตาพระอาทิตย์นะครับผม ปลูกมาได้1เดือนกับอีก20วันนะครับผมแปลงนี้นะฮะ ส่วนแปลงนี้นะครับผม ใช้ยาคุมเปียก อะซีโทคอนะครับผม ปลูกมาได้1เดือนกับอีก20วันเหมือนกันนะครับผมเพราะปลูกวันเดียวกันแต่ว่าจะฉีดยาคุมช้ากว่า1วันนะครับผมแปลงนี้ฉีดด้วยยาคุมเปียกนะครับผมอะซีโทคอแปลงนี้ฉีดด้วยยาคุมแห้ง ฟูมิออกซาซินหรือว่าซูมิโซยาตาพาทิตนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแปลงนี้ก่อนนะฮะ1เดือนกับ20วันที่ผ่านมานะครับผมก็จะสังเกตว่า หญ้าเนี่ยเขาก็ ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับผมแต่ก็จะมีเป็นบางกอแบบนี้นะฮะนี่ฮะก็จะมีให้เห็นเล็กๆเป็นกอเล็กๆแบบนี้นะครับผม แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย หญ้าเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยเกิดมานะครับผมนี่ฮะ จะสังเกตว่าร่องนี้ก็ยังโล่งอยู่นะครับผมนี่ฮะ อันนี้คือผลงานของ ยาคุมแห้งฟูมิออกซาซินนะครับผมหรือว่าซูมิโซยาตาพาทิตนะฮะ ช่วงบริเวณโคนมันนี่คือไม่มีลูกหญ้าขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับผม1เดือนกับอีก20วันนี่ครับผม แปลงนี้นะครับผมตอนที่พี่โตฉีดนะฮะหลังจากที่พอปลูกมันเสร็จเนี่ยฝนเขาไม่ตกลงมานะครับผมแล้วพี่โต ก็เลยฉีดยาคุมแห้งไปเลยนะครับผมพอฉีดยาคุมแห้งไปปุ๊บ พอช่วงกลางคืนนะครับผมช่วงกลางคืนมีฝนตกลงมานะครับผม พี่โตก็มาฉีดยาคุมแปลงนี้นะฮะแปลงนี้พอมันมีฝนตกลงมาหน้าดินมันเปียกแล้วพี่โตก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นยาคุมอะซิโทคอนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อะซิโทคอประสิทธิภาพเขาจะสู้ ฟูมิออกซาซินได้ไหมนะครับผม นะครับผมนี่ครับผมก็ถ้าเป็นอะซิโทคอนะครับผมจะสังเกตว่าหญ้าเนี่ย ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนี่ฮะ มีหญ้าค่อนข้างเยอะนะครับผมตามร่องนี้ก็จะมีเห็นแบบเห็นเขียวเป็นทิวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ถ้าดูจากสายตาของพี่โตนะครับผมที่พี่โตเดินสำรวจมาก่อนหน้าเนี่ย พี่โตคิดว่าหญ้าค่อนข้างที่เยอะทีเดียวนะครับผม เนี่ย ถ้าเป็น ฟูมิออกซาซินอ่ะ จะไม่ค่อยมีหญ้าตรงบริเวณช่วงนี้ให้เห็นเลยนะฮะที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับผมเนี่ย หญ้าเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม ยิ่งตรงนู้นอ่ะที่พี่โตเดินสำรวจมาเมื่อกี้นะครับ ตรงนู้นเยอะทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวระหว่างทางเราก็สำรวจเรื่อยๆไปก่อนนะฮะ จะสังเกตว่า หญ้าขึ้นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม1เดือนกับอีก20วันฉีดช้าฟา ฟูมิออกซาซิน1วันนะครับผมเพราะว่าแปลงนี้ฉีดด้วยยาคุมเปียกเพราะว่าฝนตกลงมาก็เลยเปลี่ยนยาคุมนะฮะ นี่ครับผมก็พยายามจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมข้อแตกต่างระหว่าง ยาคุมทั้ง2ตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ หญ้าขึ้นเยอะทีเดียวนะครับผมในความคิดของพี่ตัวเนี่ยนี่ครับผม เนี่ยหญ้าทั้งนั้นนะฮะที่เห็นเขียวๆเนี่ยหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวพอดีวันนี้มาตามเก็บด้วยนะฮะมาตามเก็บหญ้าออกด้วยเพราะว่า หญ้าเยอะทีเดียวนะครับผม นี่ครับผม ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันระหว่าง ยาคุมหญ้า ฟูมิออกซาซินที่เราไปดูกันเมื่อกี้นี้นะครับผมกับ อะซีโทคอที่เราฉีดแปลงเนี้ย จะสังเกตว่า แปลงที่เราฉีดด้วยอะซีโทคอหญ้าค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะกว่านะครับผมถือว่าประสิทธิภาพเนี่ยน้อยกว่านะครับผมแต่ว่าช่วง1เดือนที่ผ่านมานะครับผมก่อน1เดือนเนี่ยหญ้าเขาก็ไม่ค่อยเกิดนะครับผมมาเกิดช่วงเดือนหลังนี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่โตก็มาสำรวจแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ร่องเนี่ยมันก็ยังโล่งอยู่นะฮะพอช่วงเดือนหลังนี่แหละมันมีฝนตกลงมาค่อนข้างชุกเหมือนกันนะฮะมันก็เลยทำให้ลูกหญ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นมา ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับผม อายุของลูกหญ้าเนี่ยจะสังเกตว่ามันยังไม่ได้แก่มากนะฮะนั่นหมายความว่าหญ้าเขาเพิ่งจะเกิดมาก็คือยาประสิทธิภาพของยาคุมเนี่ย ถ้าให้ดูเนี่ยมันก็จะคุมได้ประมาณ1เดือนนะครับผมส่วนแปลงนู้นนะครับผม แปลงนู้นแปลงที่เรา ฉีดด้วยยาคุมแห้งเนี่ยประสิทธิภาพเขา น่าจะอยู่ได้ประมาณ2เดือนนะครับผม2เดือนกว่านั่นแหละเพราะว่าดูแล้วลูกหญ้ามันยังไม่ขึ้นเลยนะครับผมน่าจะคุมได้เกิน2เดือนนะครับผมก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าสำหรับแปลงนู้นจะคุมได้ประมาณกี่เดือนนะครับผมแต่สำหรับแปลงนี้คือ ยาคุมน่าจะหมดฤทธิ์แล้วนะครับผมเพราะว่าจะสังเกตจากหญ้าที่ขึ้นมาเนี่ย เริ่มหุ้มมันแล้วนะครับผมน่าจะ ช่วงประมาณ ได้เดือนเดียวก็เริ่มที่จะหมดฤทธิ์แล้วนะครับผม สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือว่าเรื่องของราคานะครับผม ยาคุมที่เป็น ยาคุมแห้งฟูมิออกซาซินราคามันอยู่ที่ ถ้าเทียบกับปริมาณน้ำ1ถัง200ลิตรนะครับผม เราจะใช้ยาคุม1ซองหรือว่า50กรัมในราคา340บาทนะครับผม แต่สำหรับเป็นอะซิโตคอลนะครับผม1ถังสีฟ้า200ลิตรเหมือนกันเนี่ย ก็จะใช้ยา1ขวดนะครับผมราคาจะอยู่ที่160บาทนะครับผมราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถูกกว่าเยอะนะครับผมแต่ว่าถูกกว่าประสิทธิภาพก็ด้อยกว่านะครับผมก็ด้อยกว่ายังเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบดูว่า เราต้องการใช้ยาแบบไหนถ้าเรา มีทุนเยอะหน่อยนะครับผมแล้วเราไม่ต้องการให้ลูกหญ้ามันขึ้นมาแบบเนี้ย เราก็ใช้ ตัวฟูมิออกซาซินหรือว่าซูมิโซยาตาพาทิตก็ได้นะครับผมแพงหน่อยแต่คุมหญ้าได้นานหน่อยแต่ถ้าใคร มีไร่ไม่เยอะนะครับผมแล้วอยากลดต้นทุนเนี่ย คุมต้องการคุมสัก1เดือนนะครับผมหลังจากปลูกมันคุมให้ได้สัก1เดือนแล้วพอหลังจาก1เดือนเนี่ยเราก็ค่อยมาตามเก็บหญ้าแบบนี้ ก็ได้นะครับผมถ้าเราต้องการทำแบบนี้เราก็ได้นะครับผมทีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหรือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมว่าเราต้องการที่จะใช้ยาคุมแบบไหนนะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ